สวัสดีครับอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G เลขชีวิตดี 8 อย่างนะครับเราก็มาเจอกันในวันอาทิตย์นะครับก่อนที่จะถึงวันอาทิตย์นี้นะครับซึ่งเป็นวันอาทิตย์ที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2565 วันนี้นะครับอาจารย์เจมส์มีเลขรหัสชีวิตต้องบอกว่าปังปุรุเย่มากเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือเลขรหัสชีวิตรักแท้และก็ได้โชคแบบร่ำรวยแบบฟลุกๆนะครับฟลุกยังไงนั้นนะครับปีนักกษัตริย์ไหนที่ได้เลขรหัสชีวิตนี้ในวันอาทิตย์ที่ 27 นี้นะครับเลขรหัสแรกและก็ปีนักกษัตริย์แรกที่โอ้โหได้มาแบบฟลุกๆเลยผู้ที่เกิดปีเถาะครับปีกระต่ายนะครับวันที่ 27 นี้อาทิตย์นี้นะครับคนที่เกิดปีกระต่ายนะครับคุณจะเจอรักแท้นะครับรักแท้นี้อาจจะเกิดจากการที่รักเก่ากลับมาแท้ในวันนี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเจอกัลยาณมิตรของความรักแท้ในวันนี้นะครับคุณจะได้สิ่งนั้นที่เป็นรักแท้นะครับแต่ว่านะฮะที่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับคุณจะได้โชคแบบฟลุกๆนะครับฟลุกๆนี่คือแบบว่าหยิบปุ๊บได้ปั๊บเลยหยิบปุ๊บได้ปั๊บเลยนะครับนั่นก็คือนะครับคุณจะได้โชคเข้ามานะครับโชคต่างๆคือจะไหลเข้ามาหาคุณด้วยการที่พอเราเจอรักแท้เสร็จแล้วนี่นะครับเราก็จะได้โชคแบบฟลุกๆมาให้กับเรานั่นเองนะครับและก็สิ่งนี้นะครับที่จะทำให้คนที่เกิดปีเถาะนะครับนี่คือพญานาคเก้าเศียรสามพิภพนะครับและก็ณชาลิติของพระศิวลีเราได้ปักรหัสชีวิตของตัวเลขไว้ตรงนี้แล้วเราได้ปักสิ่งที่เป็นมงคลนวมิ่งมงคลที่เร่งให้คุณได้ทำในสิ่งที่เป็นรหัสชีวิตตัวตนของคุณจริงๆได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ปีนักกษัตริย์ต่อมานะครับปีนักกษัตริย์นี้ไปไหนไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือปีนักกษัตริย์ของปีฉลูครับปีฉลูนะครับก็ยังเป็นอะไรที่ยังมีความที่โชคดีนะฮะ จะได้เจอรักแท้นะครับจะได้เจอรักแท้ฟังไม่ผิดครับวันนี้นะครับวันที่ 27 วันที่นี้คุณได้เจอรักแท้แน่นอนนะครับเพราะว่ารักแท้นั้นมาพร้อมกับคำว่าโชคแบบฟลุกๆนะครับโชคแบบฟลุกๆนั้นไม่ใช่ว่าทุกปีจะมีนะครับคนที่เกิดปีฉลูคุณได้โชคแบบฟลุกๆพร้อมกับคุณได้ความรักแท้ความรักแท้นี่หมายความว่ารักที่ตัวตนของเรารักที่เป็นตัวของเรารักที่เป็นจริงของเรานะครับไม่ว่าจะหญิงหรือชายคุณก็สามารถที่จะได้รักแท้นั้นมาได้อย่างง่ายดายนะครับคนที่เกิดปีฉลูนะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะครับนั่นก็คือนะฮะนี่คือพระศิวลีนาชาลิติพยาครุฑนะครับที่จะทำให้คุณนะฮะเหินเวหาแล้วทำให้คุณมีอำนาจและบารมีของตัวเลขในวันที่ 20 นี้นะครับพุ่งได้อย่างรวดเร็วนี่นะครับคือนชาลิติพระศิวลีพร้อมกับพระยาครุฑของเรานั่นเองนะครับ และก็อีกนักกษัตริย์หนึ่งล่ะนะครับ อีกนักกษัตริย์หนึ่งนะครับ อาจารย์เจมส์นี่คือเห็นเลยนะครับส่องสว่างเข้ามาแป๊ะเลยนั่นก็คือผู้ที่เกิดปีมะเมียครับ ปีมะเมียเป็นปีแห่งความโชคลาภเป็นปีแห่งการที่จะรักแท้ในวันที่ 27 นี้นะครับ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าคุณมีความรักแท้นะฮะแต่ว่ารักแท้นะแต่มีสิ่งที่เหนือกว่านั้นนะครับ นั่นก็คือคุณได้โชคแบบฟลุกๆเข้ามานั่นเองนะครับ เมื่อโชคเข้ามาแบบฟลุกๆนะฮะอาจารย์เจมส์แนะนำอันนี้ได้เลยนะครับ นี่คือนะครับนัชชาลิติอิทธิมหาโชคนะครับ ซึ่งจะเป็นสิทธิลาภาให้เราได้รับโชคของเราได้ทันทีนะครับ3 ปีนักกษัตริย์นี้นะครับ เราก็มีไว้ด้วยกันนั่นก็คือนะครับ ปีนักกษัตริย์ของ ปีเถาะนะครับ ปีนักกษัตริย์ของปีฉลูนะครับ แล้วก็ปีนักกษัตริย์ของปีมะเมียหรือปีม้านั่นเองนะครับ3นักกษัตริย์นี้นะครับ คุณจะได้โชคแบบง่ายๆนะครับ ได้โชคแบบง่ายๆ แล้วก็คุณจะได้รักแท้แบบเสถียรเสถียรนั่นเองนะครับ อาจารย์เจมส์ในวันนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ ได้เจอรักแท้แล้วก็เลขรหัสชีวิตวันนี้นะครับ รักแท้โชคแบบฟลุกๆจากอาจารย์เจมส์รหัสชีวิต 8G ครับ